สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ผู้ทุกคนทุกคนทุกแห่งทุกแขวงทุกเขตทุกประเทศทุกอาณาจักรคือเก่าคือเดิมครับผม มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับพุงปริ้นกินแหลก Channel ครับผม มื้อนี้ได้ต้มพะโล้ครับ ต้มพะโล้ขาหมูเปื่อยๆพี่น้องนี่ เอา ได้ ใส่กับผักคะน้าครับ เห็นบ่เนาะพี่น้องอยู่ทางนี้ นี่ครับผักคะน้าหั่นมาเรียบร้อยแล้วครับ ขาหมูกิโลนึงครับพี่น้องเอามาต้มเปื่อยๆครับ ใส่กับแจ่วครับนี่ แจ่วส้มเด้อพี่น้อง นี่กับผักกับผักแก้มเฮามีผักหอมเปียผักกาดมีบัก พริกหน่วยพริกหน่วยลูกโดดมาใส่น้ำครับมื้อนี้ ข้าวน้อยนึงครับ มาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับผมคือเก่าละครับสูตรพุงปริ้นกินแหลก จดจัดฟาดบึ้มเลยครับผม คักพี่น้องครับ เอา ลองมึงก่อนเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องล้างแล้วละมือก็ได้โอ้ยเปื่อยดีขนาดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนครับฮ้อน คักขนาดพี่น้อง หมอเชียงไว้ทั้งใต้ ใช้น้ำหูบครับ หนาวพี่น้องเอ้ย เกาหลีหนาวแห้งแล้วซุมื้อนี้ น้ำจิ้มน้ำเจียวราดลงไปพี่น้องเอ้ย หนาวก็ต้องสู้ก็ต้องอยู่ให้ได้ครับ ไกลบ้านไกลเมืองครับผมมาพี่น้องมานี่ สุดยอดคักขนาดพี่น้องเอ้ย คักขนาด มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ขานำก่อนเด้อ ฮ้อนตัวพี่น้อง โอ้เบิดเมืองมันเท่านั้นพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆหนาวๆ หูบ น้ำร้อนๆ ผัก มีแห้งขนาดพี่น้อง อากาศร้อนอากาศเย็นๆหูบน้ำเข้าไปนี่ สุดยอดครับ สุดยอดความแซ่บความนัว คักขนาดเปื่อยดีขนาดพี่น้อง เบิดเมืองเท่านั้นครับ ยกหม้อขึ้นมานำพี่น้อง มาพี่น้อง โอ้คักขนาดครับพี่นี่เปื่อยๆครับ คักขนาดในหนังนี่ของแซ่บเลยครับนี่ คักขนาดพี่น้องตอนนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย หูบน้ำฮ้อนๆ เอาน้ำอีกดื่มก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเย็นครับ สุดยอดพี่น้อง สำหรับเช้านี้5 องศาเด้อครับนี่เด้อ ที่ผมอยู่นี่ ยังมีแนวโน้มว่าสิหนาวลดลงไปเรื่อยๆครับ เอา คักแล้วบัดนี้พี่น้องฝากขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ ทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่เข้ามาแวะเยี่ยมยามถามข่าวพุงปริ้นกินแหลกแชนแนลครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อครับเด้อ เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยสู่ผู้ทุกคนพี่น้องผม สวัสดีครับ